พูดภาษาคนได้ด้วยอ่ะ
จะฟังไหมเมื่อกี้พูดอะไร
นี่ชอบศพมากเลย
จะฟังไหม
เอาไม่ใช่คนเหรอ
โอ้โหออกกล้องก่อน
จะฟังไหมเมื่อกี้
นี่ชอบ
เอาปะล่ะ
พูดอะไร
ศพชอบศพมากเลยอ่ะ
เอาปะล่ะยึดตูดปะล่ะเจอกู
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ยึดตูดบานเลยนะบอกก่อน
อะไร
ถ่ายมึงถ่ายวันดีกว่าพูดจริงๆนะพี่มึงถ่ายวันดีกว่า ฮา กว่าเยอะ
Shut the fuck up and the fucking camera, please.
เอ อ
Ah, fuck you, motherfucker. I love you.
โอ้ย สวาย
แล้ว
Motherfucker.
แล้ว
Yeah, baby. Yeah.
เอา
ไงล่ะไงล่ะเฮ้ย
มองปะล่ะมองปะล่ะ
Yeah, baby.
ดูคนกูปะล่ะ
Come on, baby. Fuck you, motherfucker.
เอา
อะไร
อะไรวะ
Oh, yeah.
อะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน
That's that. Yeah, baby. Fuck you, motherfucker. Shit, I love you.
อืม
Oh, now it's getting worse.
เยอะจีบานะ
Oh, you find me in the morning, shit. I remember.
Whatever.
I forgive you. Oh, no, เฮ้ยอุ้ยภาษาบ้านเราก็เนาะ
เออพูด
เมา
อุ้ย
ไอ้บ้านเราบ้านเราโอเค
เมา
จริงๆนะพูดอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็รู้เรื่องกันแล้ว
แล้ว ใช่ไหม
เฮ้ย
ฮะ
I saw ส้มตำนะว้าววันนั้น
มันตำอร่อยใช่ไหม
อร่อย
ตำอร่อย
กินหมดเลย ยังไม่ได้ว่ากรุงสยามไม่รู้เรื่องหรอกโอ้ยคนนี้นะ
มันก็ทำด้วยกันมันทำกัน
แม่จะบอกเจอเขาบ่อยๆที่เขาไม่จำได้จำนี้
แต่ไม่เจอใช่ไหมไม่เคยเจอใช่ไหม
อุ้ย
ทำกลางวัน
ไม่ใช่
บอจำรู้
ไม่ทำกลางวัน
ไม่เคยเจอตัวนี้
เออไม่เคยเจอตัวนี้ใช่ไหม
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอตัวเหี้ยบ่
โอ้
เออตัวเหี้ย เขาบอกว่าเป็นตัวเหี้ย
พูดจริงนะ
พูดว่าพูดว่า
I'm sorry ตัวเหี้ย
พูดว่า
Whatever.
เนี่ย เอาเหี้ยได้เป็นตัวเหี้ย
ยังไม่ใช่ตัวเหี้ยวะ ตัวก็เตี้ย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 หอม
ฮะ
ตัวเหี้ย
เลยเตี้ยเตี้ยเตี้ย
เอ
เหรอ
อถ่ายแล้ว
ไอ ก็ตัวเตี้ยเลย เตะกันบ่
หอมแก้มด้วยหอมแก้มเจ้าของวันเกิดมันเกิดมันเกิด
Happy birthday
วันเกิดหอมแก้ม
อันนี้ birthday หอมแก้มด้วย birthday
หอมแก้ม หอมแก้มด้วย
ว้าว fuck that I don't
birthday
โอ้ยหอมแก้มก่อนวันเกิดทันที
birthday boy หอมแก้มทีนึง birthday
เออ
หอมแก้มทีหนึ่ง
boy birthday boy birthday boy birthday boy หอมแก้ม
เอ อ
ทางกูไหม
ทีนึง
หอมแก้ม birthday boy ก่อน
เอาทางกูไหม
หอมแก้ม birthday boy หน่อย
วิดีโอครับวิดีโอ
ทาง
I love กรุงสยาม good food good
เออ
หอมแก้มเจ้าของงานวันเกิดก่อน
I'm be honest กรุงสยาม good food everything I love what I love
I know.
ส้มตำส้มตำปู
I know.
มันจะมี
โอ้ย
ทางกูบ้างพี่โย
อุ้ยว่าเข้าใจ พูดภาษาอังกฤษเร็วดีป่ะ
หอมแก้ม birthday boy ก่อนเห็นไหม เขา
Fuck that shit ของแก้ม fuck that fuck my ass
โอ้ยทำไมอ่ะ
Sorry. แซ่บจังสิเก อุ้ย